ก่อนอื่นบอกว่ากูตื่นเต้น มึงเข้าใจว่าคนรอบข้างกูอะฉีดเก่งมาก ดีแล้วลูกโอเคนะนี่ขนาดไม่ใช่นักร้องโอ้โห
สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งเฮ้ย
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
เมื่อกี้
อืมอืม
อ๋อ
ไม่ค่อยพูด
ทีมงานกูโป๊ะมากเรียกชื่อกูอยู่นั่นอะกูพูดส่งซิกว่ากูชื่อหญิงชื่อหญิง
แต่ก็เมื่อกี้เขาก็แอบอยู่
เห็นไหมล่ะทีมงานเรามันแบบนี้
โอ้โห
อ่ะมาค่ะเลี้ยวยังไงหนึ่งสองสาม
ใจเต้นแบบ ใจเต้นอะไรยังไม่ถ่ายจริง
รู้ว่าเขาตื่นเต้นทาลิปไปสามรอบแล้วเนี่ยทาลิปไปสามรอบแล้วเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะ
เอ้ยสดใสเอ้ยทำไมอาการเป็นยังไง
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิลลี่นะจ๊ะวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่หน่อยมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็คือร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
ฮุลาฮุลา
ลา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 
ฮุลาฮุลาไปทะเลโอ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 
น่ากลัวจังเลยฉันจะตาย
ฉันจะกลัว
ก็คือตอนนี้เรามาข้างกำแพงเธอเรามาหลังกำแพงนะจ๊ะก่อนอื่นบอกว่ากูตื่นเต้น
ตื่นเต้นหัวยุ่งเลย
ไม่ปกติเราก็เป็นนักร้องอยู่แล้ว
เออแฟนเราแบบร้องเพลงเก่ง
เราก็ร้องเพลงแบบ
มึงเข้าใจว่าคนรอบข้างกูอะฉีดเก่งมาก
ว่า
มึงคนที่หนึ่งคือคนนี้
อ่ะหันกล้องไป
มึง
พยาบาลสาว
แล้วเข็มใหญ่มาก
ไม่
คนที่สองผู้จัดการตุ้ยเจโนตดีแล้วลูกโอเคนะนี่ขนาดไม่ใช่นักร้องโอ้โห
ผู้จัดการ โอ้เลย
สุดท้ายชินมุตก็คือชินมุตก็มีการซ้อมกับพี่ชินหลายครั้งเออเอาท่อนนี้อย่างงู้นโอเคเลือกคีย์นี้นางเลือกคีย์ให้กูด้วยคือนางเลือกเหมือนคนที่แบบว่าเธอร้องเพลงไม่เป็นนี่เธอไม่ใช่นักร้องเธอก็เลือกคีย์ปกติเลย
วันนี้ร้องเพลงอะไรครับ
นอกสายตาคือจะบอกว่าฉันเลือกเองเพลงนี้เพราะกูฟังอยู่มันไม่กี่เพลงเขาบอกว่าให้เลือกเพลงกูส่งไปหกเพลงเขาบอกว่าขอเพลงอีกเพลงหนึ่งได้ไหมขอเพลงอีกเพลงหนึ่งได้ไหมแล้วอันนี้ก็บอกขอเพลงนี้ได้ไหมเพราะว่าถ้าบอกเพลงอื่นอะเสียงสูงมากสรุปก็คือเป็นเพลงนี้
ดราม่า
ซึ่งเดี๋ยวน้องจะต้องแปลงร่างไปซ้อมร้องเพลง
เออ
โอเค
เราต้องใส่หน้ากากไหมลูก
ใช่เราต้องใส่หน้ากากค่ะ
อ๋อโอเค
ข้างกันใส่ข้างกันสาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งเฮ้ยงงอ่ะเฮ้ย
ชินวุฒิก็ต้องสงสาร
ถ้าหมดเราทำอย่างเงี้ยแล้วเราเลยอยู่ข้างๆพี่ชิงคงงว่ารีบมากับผู้ชายคนไหนวะ ไปเราไปซ้อมกัน
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
เมื่อกี้
อืมอืม
อ๋อ
ไม่ค่อยพูด ลืมลืมตัว
ของพี่ลี่ถ่ายได้กี่โมงของพี่ลี่ถ่ายได้กี่โมง
โป๊ะอีกแล้ว โป๊ะทุกคนมันเขา
ทีมเราไม่โอเคเลย
ทีมงานกูโป๊ะมากเรียกชื่อกูอยู่นั่นน่ะ แล้วกูพูดส่งซิว่ากูชื่อหญิงชื่อหญิง
ก็เรียกอยู่ได้
ก็เรียกอยู่นั่นแหละพี่ลีพี่ลี จะเอาอะไรมาโขกมันเหลือเกิน
อ่ะก็รองเท้าหลุดปุ๊บพี่ลีพี่ลีเราแปะ
แต่ก็ไม่รู้ก็แอบอยู่
เห็นไหมล่ะทีมงานเรามันแบบนี้
โอ้โห
เอามาค่ะเลี้ยวยังไงหนึ่งสองสามเฮ้ย
หลบทั้งวันหลบไม่ไหวจะหลบแล้ว
ตื่นเต้นนะทุกคนคือตอนที่ซ้อมเมื่อกี้ใช่ปะคือมันเป็นจังหวะที่เราต้องเดินลงแล้วก็แบบคนก็จะเห็นเราว่าเออเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเธอใจเต้นแบบ ใจเต้นอะไรยังไม่ถ่ายจริงไอ้นี่เวก็คือรอติดตามกันด้วยนะคะเป็นครั้งแรกและรายการแรกที่ลี่ร้องเพลงก็เจอเลยจ้ะเดี๋ยวไปเจอ
รู้ว่าเขาตื่นเต้นไม่ปกติตอนเนี้ย พาลิไปสามรอบแล้วเนี่ยพาลิไปสามรอบแล้วเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ตอนแรกเขาให้เลือกระหว่างเสียงชิปมังน้องสาวเลือกเสียงอะไรคะ
เสียงใหญ่ใช่ไหมเวลาตอบคำถามอะ
จะมีคนส่งมาให้เราหรือเราตอบเอง
หน้ากำแพงแล้วแบบว่าคุณเป็นใครครับเราเคยเจอกันไหมนะ หรืออะไรเงี้ยปวดเลยคนที่ปวดที่สุดคือพี่นุ้ยเดี๋ยวดู อีแม่นี่ปวดแบบ ปวดในปวดคำใบ้มีสิบอัน
อ่ะคำใบ้มีสิบอันคำใบ้แรกคือสหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกาทำไมอ่ะ
พี่เคยไปอยู่อเมริกามา
เออลืม สไตล์ชีวิตโอ้อ่ะต่อสอง
แกลืมลืมไปแล้วไง
ลืม
คำใบ้ที่สองคือรูปพี่แกงส้มเดอะสตาร์
อันเนี้ยงง
อันนี้อ๋อนางเอ เอ็ม วี อันแรกของพี่แกง
ขอ แค่มี เธอคนนี้เดินไปกับฉัน
แล้วก็คำใบ้ที่สามคือรูปพี่จ้าจ๋าพิมรตากับรูปพี่ฟอย
คือ
คือเรียนสถาบันเดียวกันจบสถาบันเดียวกันมา
วารสารศาสตร์แต่หนูภาคอินเตอร์
ใช่
โอเค
เอาดีนะยังจำได้โอ้โห
จำได้แม่เนี่ยจบมา
คำใบ้นี่ไม่ได้บอกคนหน้ากำแพงนะบอก
บอกบอกตัวเองนี่แหละ
แล้วก็คำใบ้ที่สี่เป็นรูปตุ๊กตาหมี
ที่พี่ชิมเป็นสะพ้าย
ใช่
อ่าโอ้ยนี่ดูผัวใช่ไหม โอเคโอเค
แล้วก็คำใบ้ที่ห้าคำว่ายูทูบเบอร์ก็เรา
คือเราทำ YouTube
ใช่แล้วก็คำใบ้ที่หกเป็นรูปหมา
เจอปีหมา
เกิดปีจอ
โอเค
เกือบและคำใบ้ที่เจ็ดคือเข้าสู่วงการด้วยผลงานการแสดงคำใบ้ที่แปดคือรูปพี่มารีเบอร์เนอร์
โอ้ยนี่ชัด
มาก
โอ้ถ้าบอกเป็นพี่ชินคือชัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ถ้าบอกเป็นรูปผัวไง
ผัวเย้า บนผัวเย้า
แค่พูดเฉยๆมันไม่
คำใบ้ที่เก้าคือรูปเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรคือ
มีพี่น้องสามคน
เก่งนะเนี่ยเขาเล่นคำใบ้เก่งนะเนี่ย
คำใบ้สุดท้ายคือเป็นรูปไมโครโฟนค่ะมีแฟนเป็นนักร้อง
อ๋ออันนี้ไม่รู้เอ้า
ลืมป่วยแกเมื่อกี้เอาผัวเข้ามาก็ลืมป่วยถ้าได้ไมโครโฟนกับเขางงเลยนะคนนี้เป็นนักร้องแน่ๆเลยเขาจะคิดอย่างนี้
อะไรวะ เออถ้าเป็นไมโครโฟนอะงงใช่ใช่ใช่
ใช่เขาโยงมาทาง
anyway อ่ะก็รอไปติดตามข้างในกันนะจ๊ะว่าจะออกมาเป็นยังไง
เรียนร้องเพลงมากับครูนะครูชินชินวุฒิ ครูคนนี้เขาหายากนะพูดเลย
ไม่แล้วจะบอกครูคนนี้ดุมากและยิ่งเกี่ยวกับเพลงพี่ชินจะดุเป็นพิเศษ
โทรมาเจ๊เจ๊ต้องไปนะเจ๊ไปดูลี่หน่อยได้ไหมลี่มันเครียดมากกูบอกว่ากูไปแน่ไม่ต้องห่วงจะอยู่ในทุกอิริยาบถเราไม่ได้ร้องเป็นอาชีพเราร้อง entertain
เออเป็นเพลง
เอ อ
อ่ะโอเคอ่ะไป
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ไปค่ะ เย้ลุย อ่ะตอนนี้ก็อยู่กับพี่มิวนะคะอยากถามความรู้สึกที่แบบว่าน้องเป็นหลังกำแพง
อย่างแรกคือเซอร์ไพรส์มากๆ ในหัวคือไม่ได้มีชื่อลี่เลยก่อน
เสียงเหมือนดีป่ะ ไม่เคยได้ยิน
ไม่ คือไม่เคยได้ยินว่าลี่ร้องเพลงแล้วเสียงเป็นยังไง
ต่างตรงมาเพราะพี่มิวเลย
น่ารัก
เพราะว่ารายการเหมือนแบบว่าต่อมาประมาณแบบเออเจ็ดรอบแล้ว
เนี่ย
เขาบอกหน้ากำแพงเป็นพี่มิวลี่ก็แบบเออเอาวะไหนๆก็ไหนๆลี่รับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยลี่ลองเพราะหรือว่าลี่ลองเพี้ยน
พอพอ
พอพอปุ๊บก็เลยตัดพี่ลี่ออกเลยตัดออกเลย
ก็ร้องเลย
อ่ะรอดูแต่วันนี้ขอบคุณพี่มิวมากนะคะ
ขอบคุณลี่เหมือนกันที่ สนุกมากดีใจที่ได้มา
หนูว่าขอบคุณนะพี่มิวจ้า
เจอกันเราดี
เป็นไงกันบ้างคะครั้งแรกในชีวิตแบบ publicly อันนี้เป็นเทปเบื้องหลังนะ แล้วก็ไปดูเทปเต็มกันได้นะคะที่ Workpoint นะจ๊ะ ความรู้สึกหลังจากที่ไปออกหลังกำแพงใช่ไหมคือรู้สึกโล่งเว้ย คือตอนที่แบบว่าออกมาจากม่านอะอันนั้นคือโล่งจริง แล้วตอนที่เดาตอนที่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่คิดเยอะแล้ว แต่ก่อนที่จะร้องอะมึงกูใจเต้นกูมือสั่น แต่ตอนนี้คือโล่งแล้วรู้สึกเราก็รู้สึกว่า happy และรู้สึกสะใจที่เขาจำเสียงอัวไม่ได้จ้ะยังไงก็ขอฝากเทปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกราบงามๆเลยจ้า บ๊ายบายจ้า คลิปต่อไป cover เหรออ่ะคิดเพลงมาเลย หรือว่าคอมเมนต์มาได้นะว่าอยากให้ลี่แบบว่าร้องเพลงอะไร จะพยายามแล้วกัน แอบกระซิบว่างานร้องเพลงรับแล้วเนอะติดต่อมาได้นะคะ ที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เบอร์นี้เลยจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ เอาเพลงให้พี่ชินทำให้ คือเวลาทำเพลงกับพี่ชินเนี่ยตีกันค่ะ เสียงอย่างงุดเสียงอย่างคอมเมนต์ค่ะ ไม่เอาเพลงดีกว่าขอคำ cover ขำๆ